สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมมีเทคนิคในการ ซ่อม สายโทรศัพท์ นะครับสายชาร์จ ที่มันหักนะครับ สายชาร์จใคร ที่ใช้แล้วมันจะหักตรงข้อต่อนะครับ แล้วเราจะมีวิธี การ ซ่อมง่ายๆนะครับโดยไม่ให้สายชาร์จนี้ มันหักหรือคดงอต่อไปนะครับ โดยใช้ ท่อหดนะครับ อ่านี้ ครับใช้ท่อหดนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ เส้นละประมาณ ไม่ถึงสิบบาทนะครับต่อเส้นครับ ไปหาซื้อได้ตามร้านขายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับเราก็ อันดับแรกครับตัด ครับไอ้ท่อหดนะครับ ให้กับพอดีที่เราต้องการนะครับในการ ซ่อมสายไฟครับ นี่ครับตัดให้พอประมาณนะครับ เมื่อได้พอประมาณแล้วก็ ใส่ครับ สวมเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับหลอดกาแฟนะครับ อันนี้เป็นยางครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อได้พอดีนะครับ ใช้ ไฟแช็กครับ ลนไฟนะครับ ให้มัน รัดรูปนะครับหรือว่าหดหดรัดนะครับ นี่ฮะเบาๆครับไม่ต้องแรงนะครับ นี่ครับ มันก็จะ รัดตามสาย ขนาด สายสายไฟของเรานะครับ นี่ครับค่อยๆลนไปครับ ใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีครับ ก็จะสามารถ ดำเนินการได้แล้วนะครับซ่อมได้แล้วนะครับแบบนี้ครับ สายไฟของท่านนะครับ ก็จะ ไม่หักอีกต่อไปนะครับ นี่ฮะง่ายๆครับ นี่ฮะเป็นเทคนิค ดีๆครับแชร์ เรียบร้อยครับ นำไปใช้ได้เลยนะครับ แชร์เทคนิคดีๆครับ เรียบร้อยครับ ไปทดลองทำได้เลยครับขอบคุณครับ